สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บก.ลายจุด ทรายเจริญปุระ โพสต์ สงสัยวอร์รูมรัฐบาลไม่รู้จักคำว่าเท กรณีแกนนำม็อบประกาศนัดชุมนุมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา บริเวณแยกราชประสงค์ แต่เจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ ควบคุมเต็มรูปแบบ มีการนำรั้วลวดหนาม แบริเออร์ไปขวางกั้นปิดจราจรทางเข้าแยกราชประสงค์ทั้งหมด ขณะรถเมล์ ขสมก.ประกาศหยุดรับส่งบริเวณดังกล่าวห่าง ห้า กิโลเมตร ด้าน บี ที เอส ประกาศไม่หยุดรถในสองสถานีใกล้เคียง พร้อมถูกสั่งห้ามสื่อมวลชน เข้าแยกราชประสงค์ นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด หัวหน้าพรรคเกียนโพสต์ข้อความระบุว่า ผมนั่งดูข่าว ดูโซเชียลนิ่งๆ จะยังไม่ออกจากบ้าน มีเวลาเหลือเฟือ ทำไมผมนึกถึงค่ายกลเมืองร้างของขงเบ้งวะ สับแสงวัยรุ่นที่วารูม รัฐบาลไม่รู้จักคำว่าเท ออกจากบ้านแล้ว ด้านทรายเจริญปุระ นักแสดงชื่อดัง โพสต์ทวิตข้อความระบุว่า จะตลกมากถ้าวันนี้ทุกคนเท ด้านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสพรรคก้าวไกล ทวิตข้อความว่า อ้าว ถ้าเขาไม่ให้เข้าไปแล้ว ก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ไปเดินเที่ยวที่อื่นก่อนก็ได้ครับ กรุงเทพมหานคร มีที่เที่ยวตั้งเยอะแยะ หรือถ้าอยากจะมาไหว้พระที่นี่จริงๆ ก็ค่อยมาวันหลังก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ค้าขาย เจ้าหน้าที่เขาคงไม่ห้ามไปตลอดหรอกครับ ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.โพสต์ข้อความว่า สติปัญญากับการแก้ไขปัญหาการชุมนุม หนึ่ง การชุมนุมของเด็กเขานัดกันบนโลกออนไลน์ แค่สองชั่วโมงก็เปลี่ยนสถานที่ได้ สอง การตั้งแบรีเออร์ปิดการจราจร ย่านราชประสงค์ คือการทำลายธุรกิจที่รัฐทำเอง และไม่มีผลต่อการชุมนุม ที่นัดหมายใหม่ที่ใดก็ได้ สาม หากเด็กปล่อยข่าวว่าจะชุมนุมที่โน่นที่นี่ ต้องตามไปปิดทุกที่ใช่ไหม สี่ เกณฑ์ตำรวจจากโรงพักเกือบทั้งประเทศมาที่กรุงเทพมหานคร ไม่ต้องจับโจรผู้ร้าย บริการประชาชนในต่างจังหวัดกันแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ